ก็ต้องแบบไปตรวจสุขภาพให้ชัวร์ก่อน อืม
จริงๆพี่แอนอยากมียังยังครับ
เอาจริงๆนะ เราอะไม่อยาก <laughs> แต่แฟนแฟนอยากมากค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย กลัวว่าถ้าแบบมีตอนแก่เดี๋ยวลูกโตไม่ทันค่ะอืมวัยรุ่นไม่ทันลูก
อ่า
อุ๊ยไม่อยากพูดเลยอ่ะ คือจริงๆเป็นคน เป็นคนเลี้ยงเด็กไม่เป็นนะคะ อย่างสมมติอย่างโรงเรียนอย่างโรงเรียนแอนเองเนี่ยเด็กแอนก็ไม่สอน เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเรา control ไม่ได้อะควบคุมเด็กไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นลูกตัวเองยังหาวิธีเลี้ยงไม่ออกอะค่ะว่าแบบแล้วเราจะเลี้ยงเขาออกมายังไง เราจะต้องดุหรือเราจะใจดีหรือเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอาจจะต้องศึกษาความเป็นพ่อเป็นแม่อย่างนิดนึงว่าแบบเราพร้อมที่จะแบบ เลี้ยงดูคนคนนึงให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็อะไรอาจจะคงอาจจะปีหน้าสองปีคงไม่เกินนี้ละค่ะ ถ้าจะมีเนาะ
ค่ะก็อย่างที่สาวแอนเธอบอกว่าหลังจากแต่งงานเนี่ยชีวิตไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยค่ะพี่เต้ยคะเพราะว่าทั้งสามีแล้วก็ตัวพี่แอนเองเนี่ยคือทำงานใกล้ๆกัน
ครับ
คือเจอกันตลอดเวลาอยู่แล้วกลับบ้านไปก็เจอกันอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนเรื่องมีน้องเขาบอกว่าจริง
อืม ครับ ครับ
ๆ แล้วเนี่ยพี่แอนยังไม่อยากมีแต่สามีเนี่ยอยากมีแล้วเพราะว่าถ้าอายุเยอะกว่านี้เนี่ยกลัวมันจะมีปัญหานั่นเองค่ะแล้วก็ต้องมีการตอนนี้เนี่ยก็มีการไปตรวจกับคุณหมออยู่เขาบอกว่าน่าจะเป็นประมาณปีสองปีเนี่ยถ้ามีจริง
เอาเหรอ อ่าใช่ครับ อืม
ๆ นะ
เออออกมารับรองว่าลูกเสียงดี
โอ
เพราะว่าแม่เสียงดีนะฮะเอออ่ะมาที่หนึ่งสาวดีกว่าสำหรับสาวแพรวคณิตกุลนะครับก็เจอสาวแพรวที่เดี๋ยวต้องอัปเดตผลงานหน่อยครับกับงานเพลงหลายๆคนถามถึงว่าเมื่อไหร่จะมีซิงเกิลใหม่ให้ฟังกันนะครับแล้วก็อัลบั้มเต็มเนี่ยจะมีเมื่อไหร่นะฮะรวมไปถึงมีส่วนร่วมกับเพลงยังไงบ้างนะครับไปติดตามกันครับ
้ ใช่แล้ว
อัปเดตผลงานตอนนี้นึงอ่ะ
ตอนนี้อ๋อตอนนี้ไม่ปกติก็ไม่ค่อยได้เจอเจอแพรวแหละ คือส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้ไปงานอีเวนต์อะไรมาก ยกเว้นถ้ามีคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่จะไปคอนเสิร์ตต่างจังหวัดอย่างช่วงนี้ก็ hopping เยอะ ตอนแรกก็ไปเชียงใหม่ สอง วันเสร็จปุ๊บเขาใหญ่ต่ออีก สอง วัน แล้วก็มีกลับมา แล้วก็ไประยอง แล้วก็อยู่พัทยา แล้วก็กลับมานี่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นู่นเลยค่ะยะลาค่ะ
on tour อย่างเดียวเลย
เบตงเบตงพรุ่งนี้ on tour on tour on tour โอเคเบตงมากๆค่ะใช่ก็ก็ช่วงนี้จะ on tour แต่ว่าที่อัปเดตก็คือเพลงละครเนาะตอนนี้ก็จะมีเพลงละครของช่อง สาม ก็จะชื่อชื่อเพลงว่ายกเว้นเรื่องเธอประกอบเรื่องคิวบิกค่ะ
เออ
ก็ยอดวิวถือว่าเยี่ยมมาก
เออเออ
ดีตกใจเลยเพราะว่า มันด้วยเพลงเนี่ยไม่เคยคาดคาดคาดหวังกับเพลงของตัวเองมากเพียงแต่ว่าเราทำเสร็จปุ๊บเราทำดีสุดเราปล่อยแล้วเราก็ไปเที่ยวหลาๆของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพลงนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี feedback จากกรุ๊ปพอเราเล่นกรุ๊ปไลน์เดี๋ยวนี้ในค่ายก็บอกว่าเฮ้ยแพลวมันยอดวิวดีมากยอดโหลดดีดีมากแพลวก็เลยแบบมันวันหนึ่งเขาก็มีคนส่งมาว่าในในในไอจูนอะค่ะก็มียอดโหลดเป็นอันดับสองเราถือว่าในอาทิตย์แรกเลยที่ปล่อยก็ถือว่าเยี่ยมมากขอบคุณถึงการตอบรับที่ดีแล้วก็ เรื่องของโลเอ่อเรื่องของวิวใน YouTube ก็เรียกว่าเป็นกำลังใจให้แพรวได้เยอะเนาะสองอาทิตย์ก็ไปเกือบสามล้านแล้วอะเขาเรียกว่าแพรวแพรวแพรว happy มากค่ะ
นอกจากเพลงละครแล้วจะเห็นซิงเกิลใหม่ของแพรวบ้างไหม
ซิงเกิลใหม่เดือนมิถุนาค่ะแน่นอนค่ะเป็นจากทีนี้มันเป็นซิงเกิลที่ไม่ใช่แบบเป็นโปรเจกต์ละมันเป็นซิงเกิลของเพลงของแพรวเลยค่ะส่วนเพลงนี้ที่ยกเว้นเรื่องเธอเนี่ยยังไม่ใช่แบบยังไม่ใช่ซิงเกิลนะอย่าอย่าสับสนเป็นเป็นเพลงประกอบละครค่ะใช่
เต็มตัว ค่ะที่อัลอัลบั้มใหม่เป็นแนวไหนอารมณ์ประมาณไหน
อัลบั้มใหม่เป็นแนวไหนก็คงจะมีความเป็นพ็อปที่มันฟังง่ายเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่มันต้องมีอะไรที่ผสม
ค่ะ
ปกติก็เขียนเนื้อ ปกติเขียนเนื้อเพลงนะคะในอัลบั้มของตัวเองเนี้ยก็จะเขียนเนื้อเพลงคุยในเรื่องของชิ้นดนตรีแต่ละเพลงว่าเราอยากได้ sound แบบไหนอยากได้เครื่องดนตรีกี่ชิ้นเราอยากให้มันเป็น ลักษณะประมาณว่าความสนุกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะคุยกับคนที่ทำดนตรีมาเพื่อที่เราจะได้เขียนเนื้อใส่ลงไปได้ได้เนียนสุด
อย่างอัลบั้มนี้ห่างหายจากอัลบั้มที่แล้วนานขนาดไหนครับ
นานขนาดไหนหรอถ้าเป็นอัลบั้มเดี่ยวเลยนะ น่าจะสี่ปีได้แล้วมั้งแต่ว่า <laughs> ถ้าเป็นซิงเกิลอะไรเงี้ยมันก็ยิบย่อยมาตลอดยังไม่ได้ยังไม่ได้หยุดแต่ในอัลบั้มเดี๋ยวนี้ก็คือมันไม่ใช่อยู่ดีมาออกเป็นแผ่นเลยใช่ป่ะมันก็ต้องปล่อยซิงเกิลเพื่อให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันโอเคหรือเปล่าว่าแพรก็ happy กับการที่แพรก็กลัวกับการที่บางทีผู้ใหญ่บอกว่าให้เราทำอัลบั้มเพราะว่ามันต้องเป็นการลงทุนอะไรบางอย่างซึ่งแพรจะแบบ ไม่ค่อยสนุกเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราทำซิงเกิลแพรจะรู้สึกดีมากแพรเชื่อว่าศิลปินน้อยคนจะรู้สึกว่าค่อยๆบางคนก็อยากออกอัลบั้มแต่แพรรู้สึกว่าให้แพรรับผิดชอบน้อยๆดีมากแล้วค่อยๆทำอย่างทำทีละเพลงเราได้โปรโมททุกเพลงเงี้ยมันมันมันสบายกว่าอะไรเงี้ยค่ะได้โปรโมททุกเพลงด้วยค่ะ
นะห่างหายกับวงการเพลงไปประมาณเกือบเกือบสี่ปีนะฮะกลับมาคราวนี้ก็มีซิงเกิลใหม่นะครับแต่ว่าเป็นเพลงประกอบละครคิวบิกนะฮะชื่อเพลงว่ายกเว้นเรื่องเธอนะฮะคุณแพรบอกว่า
ค่ะ อือฮึ
feedback ค่อนข้างดีมากๆใน YouTube เนี่ยยอดวิวขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะรวมถึงซิงเกิลใหม่ของตัวเองจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าติดตามกันได้นะครับมิถุนายนนี้รับรองว่าได้ฟังกันอย่างแน่นอนก็เป็นแนวเป็นเพลงป๊อปฟังสบายๆ
ค่ะ โอ้โห สไตล์เขาเสียงใสๆ
เสียงใสๆประมาณนี้ก็รอติดตามกันได้และที่มันคือเขียนเนื้อเพลงเองด้วย
อือหือ
มิถุนายนนี้ติดตามกันได้สำหรับซิงเกิลใหม่ของคุณแพรวคณิตกุลนะครับ
ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายกันวันนี้เลยดีกว่าค่ะพี่เต้ยค่ะกับภาพบรรยากาศแถลงข่าวคอนเสิร์ต
ครับ
Cat Life Boy ไตรคอนเสิร์ตค่าน้ำนมให้ตายเถอะเออให้ไตรเถอะโรบินเออเรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตสดของนักร้องนักแต่งเพลงพ่อลูกอ่อนอย่างพี่บอยไตรภูมิรัตน์ที่เรียกได้ว่าขนความอบอุ่นแบบป๋าๆมาโชว์เรียกน้ำย่อยเนี่ยในคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยแต่ภาพบรรยากาศแล้วก็บทสัมภาษณ์ของพี่บอยเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
เออ ครับ ครับ เออ ถูกต้อง ครับ
ต่อจากนี้คงไม่มีเธอกับฉัน สุดท้ายแล้วเราก็คงต้องจากกัน
จริงๆมันก็ผ่านประสบการณ์หลายหลายช่วงนะฮะบางช่วงก็เป็นวงดนตรีบางช่วงก็อยู่ค่ายเพลงแต่งเพลงให้ค่ายด้วยทุกเพลงที่เขียนเนี่ยมัน
มันดีหมด
ดีหมด
ไม่มันรักหมด
อ่ารักหมด
มันรักหมดครับมันเหมือนแต่ละเพลงเวลาออกมาเนี่ยมันก็เหมือนกับเขียนชีวิตเราลงไปอ่ะเราก็อยากจะได้อยากได้พูดถึงมันอยากเล่ามัน
เอาเวลาแต่งเพลงให้ศิลปินคนอื่นก็เขียนชีวิตตัวเองเหรอครับ
เป็นเทคนิคครับ
โอ้โห
คิดว่าจะมีไหมคะในคอนเสิร์ตนี้ศิลปินรับเชิญหรือว่าเพื่อนที่แบบว่าเป็นเจ้าของเพลง
ความพิเศษในคอนเสิร์ตครั้งนี้เพลงพิเศษที่คัดมาอย่างดีแน่นอนอย่างน้อยก็น่าจะมากกว่าสามสิบเพลงอะ
มีแน่นอน ครับก็มี
แต่ยังแต่ยังบอกไม่ได้ว่ากี่เพลงใช่ไหมฮะ
ตามสไตล์ของคอนเสิร์ตก็คือเราต้องอุบไว้ก่อน
อ๋อ
นั่นไง
ครับ
คนทั่วไปก็ต้องคิดว่าต้องเป็นคอนเสิร์ตศิลปินรับเชิญเยอะๆแต่เราว่านั่นไม่ได้ให้คุณค่าบอยไตรอย่างที่เราคิดนะ
รับเชิญมากๆอืม
เราอยากได้ยินเสียงบอยไตรร้องเพลงที่ตัวเองแต่งให้ชาวบ้านนะ
อืมนั่นเป็นจุดประสงค์หลักเลย
ผมว่าเป็นเออเป็นวัตถุประสงค์หลักแล้วมันจะเป็นอรรถรสที่คุณผู้ฟังจะได้ฟังสิ่งใหม่
อืม อืม
ในเพลงเดิมที่คุณเคยรู้จักมันเป็นสิ่งใหม่จากคนเขียนเพลงเองผมว่าเจ๋งจะตาย
อ่า
พอได้แล้วไม่เอาแล้วจากนี้ฉันจะไม่คิดถึงเธอหยุดเอาไว้บอกใจว่าอย่าเพ้อจะคิดจะฝันจะเพ้อทำไมไม่หวั่นไหวแม้ใจจะสุดเหงาอยากให้เรามันคงอยู่อย่างนี้ไว้หัวใจเราที่มีได้ไหมฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันอีกสักครั้งแค่อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจถึงต่อให้นานอีกนานสักเท่าไรก็อยากให้เชื่อใจว่าฉันรออยู่และฉันจะรอต่อไปอย่างที่ได้เคยบอกไว้จะย้ำให้เธอนั้น ว่าฉันรักเธอ
โอ้โห นี่แค่ภาพในการแถลงข่าวนะพี่เต้ยเขายังเอาเพลงที่เขาเคยแต่งให้กับศิลปินท่านอื่นๆเนี่ยมาร้องให้แบบเป็นการเรียกน้ำจิ้มด้วย
ครับ ครับ หลายๆคนอาจจะงงเฮ้ยเมื่อกี้เพลงย้ำของ Body Slam พี่บอยตรัยแต่งด้วยเหรอ
เฮ้ยทำไมพี่บอยเอามาร้อง
ใช่พี่บอยตรัยแต่งด้วยนะครับรวมไปถึงเพลงของ
ค่ะ
Groove Rider นะครับเพลงของพวก
อือ
Dojo City นะฮะ Project S นะครับ
ใช่แล้ว
Nice นะฮะ Nadia นะฮะแล้วก็มีอีกมากมายนะฮะ
โอ้โห
พีโอพีอืม
เนี่ยจะบอกว่าเป็นฝีมือพี่บอยตรัยหมดเลยนะที่แต่งเพลงพวกนี้
เขาบอกว่ากว่าสามร้อยเพลงนะฮะจะคัดสรรเนี่ยมาเหลือประมาณเกือบๆสามสิบถึงสี่สิบเพลง
ใช่แล้วค่ะ อือ
นะฮะกับสามชั่วโมงเต็มๆจากบอยตรัยภูมิรัตน์นะครับอืม
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะ สามารถรีบจับจองกันได้แล้วค่ะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาบัตรราคา
ครับ
แปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็พิเศษบัตรราคา สองพัน แถม ซี ดี Special Demo บอยตรัยซึ่งมีจำนวนจำกัดด้วยค่ะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยก็จะจัดขึ้นวันเสาร์ที่
อืม
ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ บี ซี ซี Hall Central Plaza ลาดพร้าวค่ะ
ถูกต้องครับไปร่วมนะฮะให้กำลังใจนะฮะให้ไตรเถอะโรบินนะ
คอนเสิร์ตค่าน้ำนมเออ
เออนะถือว่าช่วยช่วยเหลือกันและกันรักเขานะฮะ
ช่วยค่านมลูกพี่บอย
น้องชื่นใจนะตอนนี้แปดเดือนแล้ว
<laughs> น่ารักมาก
น่ารักมากๆนะครับใครได้เห็นโปสเตอร์เนี่ยอย่าเพิ่งตกใจว่าเขามีสามคนแฝดสามไม่ใช่นะ
นั่นนะคือน้องจริงใจหมดเลย
เออน้องชื่นใจเนี่ยคน
เออน้องชื่นใจ
คนเดียวคือคนกลาง
ค่ะ
เออคือคนกลางที่เหลือก็เอาแบบว่าหน้าคล้ายๆกันมาแต่ว่าทำให้มันดูแบบว่าดูเยอะๆเข้าไว้นะครับอ่ะฝากกันด้วยนะให้ไตรเถอะโรบินนะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงครับก่อนจากกันไปครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ บี วัน ค่ะ แล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ซินวีด้วย สามารถหาซื้อกันได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ติชมรายการกันได้ครับที่อยู่ด้านล่างครับเป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
แล้วก็สำหรับอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ